สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในยูเครนนะครับซึ่งก็บอกว่ารัสเซียนั้นได้โจมตีทางอากาศพุ่งเป้าเสาโทรทัศน์ในเมืองคาคีฟเมืองใหญ่อันดับ 2 ของยูเครนเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2567 ทำให้เสาสำหรับส่งสัญญาณโทรทัศน์นั้นพังลงมากองกับพื้นนะครับในขณะที่ส่วนบนของเสานั้นพังลงมาแหลกละเอียดเป็นชิ้นส่วนต่างๆผลของการโจมตีทำให้การแพร่ภาพทางสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลขัดข้องแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้านสื่อของรัสเซียรายงานด้วยว่าสิ่งปลูกสร้างที่โดนโจมตีครั้งนี้กองทัพยูเครนใช้เป็นที่เก็บยุทโธปกรณ์รวมถึงเสาสื่อสารสำหรับใช้ป้องกันภัยทางอากาศก่อนหน้านั้นกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศว่าทหารรัสเซียได้ยึดหมู่บ้านโนโวบีโคลิฟกาที่อยู่ห่างออกไปอีก 20 กิโลเมตรจากเมืองวุคเลดาที่ทัพรัสเซียพยายามจะยึดเป็นที่ต่อไปขณะที่รุกคุมพื้นที่ในแคว้นโดเนตที่รัสเซียอ้างว่าเป็นดินแดนของตนนับเป็นการประกาศความสำเร็จ 2 วันติดต่อกันหลังจากที่เพิ่งจะยึดหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งห่างจากเมืองชาซิฟยาไม่ถึง 3 กิโลเมตรในวันก่อนหน้า สำหรับเมืองชาซิฟยานั้นกำลังกลายเป็นสมรภูมิรบสำคัญในเวลานี้เพราะการควบคุมเนินยุทธศาสตร์ในเมืองนี้ได้จะเป็นเส้นทางเข้าสู่เมืองสำคัญอื่นๆในดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนนั่นเองเจ้าหน้าที่ยูเครนเตือนว่ารัสเซียนั้นจะโหมกระพือหนักยิ่งขึ้นในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดรวมถึงพื้นที่ใกล้เมืองคาคีฟในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าขณะที่ทางด้านคิริโลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของกองทัพยูเครนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าแนวรบด้านตะวันออกนั้นจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้นตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปหลังจากที่กองกำลังยูเครนพยายามต้านทานกองกำลังรัสเซียมานานหลายเดือนในสภาพที่เสียเปรียบกว่าทั้งกำลังพลและก็อาวุธคาดว่าอีกไม่ช้าฝ่ายตรงข้ามนั้นจะโหมรุกหนักมากยิ่งขึ้นแต่ก็เสริมว่าสถานการณ์แนวหน้าจะแย่ลงสำหรับกองทัพยูเครนแต่ไม่ถึงขั้นหายนะหรือว่าวิกฤตการให้สัมภาษณ์ของคิริโลบูดานอฟมีขึ้นเมื่อวันที่ 19 เมษายนก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐผ่านร่างกฎหมายให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ตามรายงานนั้นบอกว่าความช่วยเหลือก้อนนี้อาจจะช่วยให้ยูเครนเข้มแข็งขึ้นจากการได้เติมอาวุธและกระสุนที่ขาดแคลนแต่ไม่เพียงพอสำหรับการหยุดรัสเซียเพื่อพลิกสถานการณ์ในแนวหน้าได้เช่นเดียวกับทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียที่บอกว่าเงินและอาวุธจากตะวันตกจะไม่ทำให้พลวัตแนวรบข้างหน้าของรัสเซียที่กำลังได้เปรียบเปลี่ยนแปลงไปแต่เป็นชาวยูเครนที่จะบาดเจ็บล้มตายมากยิ่งขึ้นและก็จะพ่ายแพ้หนักกว่าเดิมผู้ได้ผลประโยชน์ตัวจริงก็คืออุตสาหกรรมอาวุธของสหรัฐอเมริกา ส่วนเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเตือนว่าการสนับสนุนจากชาติตะวันตกทั้งสหรัฐอังกฤษและฝรั่งเศสที่ให้กับยูเครนมีแต่จะเพิ่มความเสี่ยงในเชิงยุทธศาสตร์สู่การเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงระหว่างมหาอำนาจนิวเคลียร์ของโลกนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ